ผู้ประยุรัตนว่าปีนโดนประไดปู
ห่วยจนได้เป็นเจ้าเป็นรักษาการเจ้าอาวาสพุ่นแล้ว
โอ้ไปบอก
โอ้
อยู่บนกระถือกันบ่เหล่ง
มันมีไม้ตะเคียนอยู่5 ท่อน
ครับ
ครับ
บอกเลขจนว่า
วันนี้ปู่ย้ายกลับขึ้นมาอยู่นี่ปู่บอกถึงจังหวัดอะปู่
มึงเด้อกลับขึ้นมานี่งวด097กับ91แม่นบ่
ครับ
แล้วบัดนี้ ข่อยอยู่นี่บัดนี้ซุ่งมันซุ่งอันตรายข่อยก็เลยหนีไปอยู่อั่น ทำลำไย
ถนนใหญ่
นี่ไง
อยู่นำอาจารย์เขมร
ครับ
โอ
ครับครับ
้
ข่อยเลยไปปล่อย91เด้
โอ
อื้
91 กับ90 แล้วก็มา 43แล้วก็17เด้
ม ครับผม ครับ
ได้
ครับปู่กับนมัสการครับปู่
เจริญพร
อันนี้ปูฉายาปู่บึงกาฬติ
ครับฉายาปู่บึงกาฬ
ปู่บึงกาฬ
ปู่บึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อ FC ฟังไว้เด้อปู่เพิ่
ครับ เป็นคลิปแรก
เดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้
นให้มา
เอาปู่บึงกาฬนะเพราะผม
เอาปู่บึงกาฬละเพราะคนฮู้จัก
กับปู่บึงกาฬนะเพราะว่าเพิ่นมีชื่อเสียงมาแล้ว
พอ FC ยังค่อยรู้
เอามื้อนี้ทั้งแอดทั้งช่องหลายๆช่องนะครับมื้อนี้จะมาขอ การนมัสการปู่บึงกาฬนะครับ พี่น้อง
ขอตัวเลข
มาขอแบ่งปันแนวทางซึ่งงวดที่แล้ว ตัวเลขกับปู่
ให้ต้องงวดนั่นให้
มึงหนึ่ง
โอ้ต่องวด
505 กับเอิ้นแต่งวดวงหนึ่งเด้
ครับงวด
งวด
ครับครับ
มึงหนึ่งอะไร
บางหันตัวปู่
ครับ
505กับ515ให้เพิ่นไปอ่ะ
ครับผม
บาดนี้ งวด ไอ้พ่อใกล้สิออกก็เลยให้เพิ่น 530
โอ
530
้ตรงๆ
ให้ไม่ออก
โอ้ 530
ด้วยตัวนี้ งวดมึงหนึ่งเหรอปู่
เออ
เอางวดนี้
ครับพี่น้อง FC นี่ล่ะได้ยินฉายา
เป็นเลขคำนวณและเลขนิมิตอยู่ปู่
ว่าเลข
เลขนิมิตนี่แหล้ว
530 ก็เลยตามให้พี่น้องเฮา
เลขนิมิตของปู่เนาะเอาพี่น้อง FC
เนาะ
เป็นเลขนิมิตเด้อพี่น้อง FC
งวดที่แล้วนะครับ ปู่ฟันเนี่ยโค้งสุดท้าย503มาเต็มๆ
530
530 530 ครับ
530 530เนาะ
ให้ไม่ออกอิสระ530ที่ว่าให้ไม่ออกตอนไปบิณฑบาตนั้น503
ครับผมโอ้กับ
โอ้โห
ครับ
คือเครื่องเบิดทุนเก่าเนาะปู่เนาะ
ครับ
งวด40ก็ถืออยู่ออก04
โอ้ผู้ให้40ออก04เนาะ
ครับ
เออ
โอ
ปู่
้
งวดนี้ปู่นิมิตไปครับ
นิมิตอยู่
ของงวดนี้เป็นงวดที่จะถึงในงวดที่16นะปู่เนาะ
เอาพี่น้อง FC ครับ16 กรกฎาคม
เอาสิเว้าความฝันให้ฟัง
โอ้
ครับผมเอาแกความฝันให้พี่น้องที่ฟังในปู่
ฟังความฝัน
สิเอาเด่นนำอยู่บ่
เอาปู
เอาแล้วปู่เอาแล้วครับ
เอาแกความฝันให้พี่น้องกันปู่
แกเขาฝันตะกันเนาะปูเนาะ
เอาหางเดียวเลย
ครับ
ความฝันบ่
ครับ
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 ปี2528ข่อยไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่ อำเภอบ้านฝางมันบ่
ครับ
บัดนี้เอื้อยนั่นเราก็อุปถากข่อยข่อยบ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ยตั้งแต่ปี 2528 30พุ่น
โอ้
โอ้
ตอนนั้นเพิ่นตั้งหมู่บ้านบวรเนาะสมเด็จย่าเพิ่นตั้ง
ครับ
บัดนี้ข่อยก็เลยฝันเห็นเรา
อืม
อยู่นี่
เอาว่าจะตั้งใจยาปู่ยังก่อน
เดี๋ยวนี้เขาว่าเราเป็นเบาหวานพะนะ
ปู่บึงกาฬ เออ
ข้อยฝันเห็นเลาบัดนี้พอไปอั่นเลยว่าเอื้อยไพเราะเจ้าเฮ็ดหยังอยู่คือว่าเจ้าเป็นโรคเบาหวานดอก เราโยนเหรียญ10แหม เหรียญ10เนี่ยมาใส่กล่องข้าว
อืม
ข้อยก็เลยมึงคักคือว่า
กล้องเขาแปลว่าเรียกเขาที่ปู
01
เขียนลงไปข้างบน เด่นเก้า
บนเด่นเก้า
เออ เหรียญ10เหรียญ10นี่109
จะสามตัวนะปูเนาะ
เออกองเขามันเป็นเก้าเด้
109
เออให้เพิ่นซื้อกลับไปกลับมาเอง
ครับ
ครับ
อืม
เลขคันบ่มีสามตัวอย่าไปซื้อ
โอ
โอ
ครับปู
้
้ครับผม
ตัวใดมาแห้งปู
มาแห้งหมด1กับ0กับ9นี่
ครับเอา
มานำกันบ่ปู
เออ บัดนี้ข้างล่างนี่ กล้วยสองหน่วยนี่เฮาสิเอาหางเดียวคันเอาหางเดียวเนาะ
ครับ
เอา2 4ไป
ห้วยกล้วยก็เก่าเด้ปู
กล้วยสองหน่วย92 เท่าไหร่ปู
ไปสอง เอาตามปูบ่นำ
2 4
ครับ
เออเอาตามปูน้ำละ
ปูสองสี่เนาะปูเนาะ
เออ
เอาพี่น้องที่จะตี
คันสิให้บัก4หางหรือ10หางคือเพิ่นมันก็โอ้ยก็เป๊ะๆโลดแหล้ว
หลายผลเนาะปูเนาะ
เอาสอง
เนาะ
ครับผม
เก้าน้ำเนี่ยเอาสองเก้าน้ำเนี่ยพี่น้อง
แล้วแต่เจ้า
กอกล้วยเด้
เออกล้วยสองหน่วยดิ
เด้อ เออ
กล้วยสองหน่วยเนาะปูเนาะ
เออ
เออ
29
เออ
เออกันน้ำเนี่ย
เออนั่นคือ
เออ
เออ
นะครับ
กล้วยสองห้วยบ่เป็นเก่าๆตัวปู
อ่า
อืมอ่า
เอาพี่น้องครับผมมื้อนี้ได้มาติดตามในทาง กับผู้บังการซึ่งเมินนะครับ
เออ
กลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับแกก็ได้ตามหาจุดพ่อนะครับ ตามหาจุดพ่อกันกับผู้บังการนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ฟันให้503นะครับงวดนี้เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องที่ นะครับแอดเป็นคนเขียนผิดเขียนถือก็อย่าว่ากันนะพี่น้องตามบ่ผิดบ่ถือผมแอดก็แปดนะครับเนาะ
อืม อืมมาตรงๆเลย
ครับตรงๆเลยนะครับผู้ให้นะครับเอาให้ท่านพี่แคปหน้าจอกัน
ปู ปูโยนเหรียญเขากล้องเขาที่ปู
ไม่ออก
เพิ่ม
เอื้อยเพชรเลาะแล้วโยน
โอ
ไม่ออกคน
เหรียญ้
แม่ออก
โยน
โอ้ยุ่นเดียนเขา
เออ
อันโยนนี่ความหมายเป็นหาได้นำบ่ปู
เที่ยวก้อนนั่นเนาะเที่ยวก้อนนั่นข่อยขึ้นภูเก่า
ครับ
บัดนี้อีแก้วน่ะมันโยน เงินให้ข่อย30 บาทมันมาออก03ที่หลังเด้
โอ้คำว่าโยนนี่ต้อง
อืม
เออ
เป็นหาติดมานำเด้ปู
โอ้เข้ามาโยนในหาอันวะ
โยนนี่ต้องเป็นหาเด้
ว้าวมื้อนี้โยนเสร็จกองเขา
โยนใส่กล้องเขา
ไม่ไม่อีกบ่ลักลอย
กองเขานี่มันเป็นเก้า
ครับ
เขากองเขาเป็นเก้า
อ่ะเอาไปทั้งคุณนะพี่น้อง
501
เอาตามผู้นี่แหล้ว
ที่
เอาตามปู
พี่น้อง
ตาปู
นี่ละ
เออ
ตามปูนะพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้อง FC
หางเดียวนี่ละ
ครับ
เออ
เอาหลายหางหลาย
หางเดียวแคนรถ
เออเป็นแขน
แค่แปลปริศนาปูนำไปซื้อนะครับ
เอาครับผม ถ้างวดนี้ของปูเข่าสามตัวตรงๆ หรือตัวโต๊ดกะยา
ไม่ใส่น้ำมัน
เออ
ทีมงาน
ของปูมี
นะครับทีมงานโดยไรจะได้ขึ้นมาหาปูกัน
เจ้าสิเอาไปไส
ส่งกาแฟนี่
ครับ
นะครับเนาะ
โอ้
ส่งให้เพิ่น
ปูมันมาอยู่นี่บ่ได้ถามปูดิ
อยู่นี่เลย
นี่บ่มีน้ำร้อนอยู่
โอ้
เสียบไปนั่นเด้
นี่เด้
อืม
ไฟ
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอครับแคปหน้าจอไว้ครับ
แค่สักสิครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
แม่นบ่
นะ
ปูสิมาประจำอยู่นี่เลยบ่ปูบัดนี้จำมันษาอยู่นี่จะบ่หรือจะไปทางไหนอีกอยู่
บ่แน่นอนดอกข่อยคัน หม้องใดเลขบ่เข้าข่อยบ่อยู่เด้
บ่
แต่ว่าอยู่นี่มันเข้าอยู่
อืม
โอ้โอ
อยู่นี่เขาโอ้
อันวังใดนี่ข่อยมาใหม่ข่อย
้
เลขบ่ เข้าอยู่ก็บ่ได้เงินแม่นบ่
บ่ทันเขา ครับ
ครับปู
ข่อยเลยหนีไปอยู่ถ้ำลำไยเด้
ครับ
อืม
ก็ได้4-5 หมื่นอยู่เพิ่นถวาย
โอ้ครับผมถ้างวดนี้ถ้าอยู่นี่บ่เข้าผู้ก็จะกลับขึ้นไปถามยายอีกบ่
เอาพี่น้อง FC คันเขาเด้เพิ่นพูดอย่างนี้ใส่ได้นำหายาก
เอาให้เขาเนาะ
อ่า
ว่าบัดนี้ตามผู้
อยู่นี่แหละอยู่นี่อยู่นี่
ครับ
ขออนุญาตถามปูเด้อ
ครับ
ตามปูมาอยู่นี่เป็นในภูมิดีอยู่บ่
ดีเลยเนาะบ่ดีสิบอกเลขถูกบ่
บ่โอ้ครับพี่น้อง
โอ้น่า
แล้ว
นั่น
ครับบัดนี้
วันนี้ตี 3สิมาปลุกเฮาคือมื้อเด้
โอ
ครับโอ
ให้ทำวัดไหว้พระแม่นบ่
้
ครับ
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 โอ้ครับ
ผม
แล้ววันนี้ตอนเฮา 6 โมงทุ่มนึงนี่
เทวดาเพิ่น
ครับ
ถ้าเฮาขี้คร้านบ่ทำวัดลองมึงแล้ว
ครับ
หลับตาลงไปจักหน่อยก็ยิงแขวจักหน่อยก็
อืม
โอ
โอ
อันบัด้นี้พอเฮา
้
มาเอาส่วนบุญ
แผ่เมตตาแล้วก็จังหน้างามหน้า
ครับ
ครับ
ดี
โอ
โอ้ค้รับ
อันข่อยเสี่ยงเลขมือสุดท้ายเนาะ530นั่น
ครับ
ครับ
เด็กน้อยอายุในราว16 ปีนี่แหละมันมาหาข่อย
ครับ
ข่อยเลยว่าเลขเข้าแล้วว่ะ
อืม
วันนี้ข่อยก็เลยไปบอกแม่ออก
ครับ
ก็เขาพูดเลย
อยู่ศาลาเด้
ครับ
เพิ่นถูกโจทย์อยู่530 แต่ว่าข่อยเข้าไปในบ้านข่อยว่าสิเว้าเล่นๆข่อยบอกว่า503ดอก
ครับ
ออก503 อีหลี
<laughs> เต็มเต็มเลย
โอ้ยเนาะปู
เต็มๆเลยนะปูเนาะ
โอ
เออ้
ย
เอาครับงวดนี้
งวดนี้เป็น
109 นะครับ
แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง FC ของเบาแหลม
109นะครับเนาะ
นี่ก็กลับไปกลับมาเนี่ยเด้อซื้อ 091นำ
ครับ
ครับ 091นะปูเนาะ
901
ครับ
ครับ
019 เออเพราะว่าแม่ข่อยเห็นแม่ข่อยมันมักออก19
ปู
ครับ19เนาะโอ
อืม
019
้ถ้าตัดเลนเนาะปูเด็ดหกประตูรถ
เออ
ก็
01 01
ซับหกประตูเล่นเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เออ 019 019นำซื้อ
ครับ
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 ก็เลขสามตัวแล้ว
เพราะเลขเก่าเดินดีทั้งปีเนาะปูเนาะ
เออมื้อคืนนี่ตอนตี 3 นี่ก็เห็นแม่นี่มักออก19
โอ้ 24กัน
ครับผมโอ
อืม้
นะฮะมี 1909
แม่นมันออกห้าน้อยออกลาวก็สั่งซื้อน้ำโลด
ครับ
ครับ
เป็นตัวออกเล่าบ่ปู
ไม่ว่าบ่ได้เด้อเล่าก็ได้ ออกได้เบิดเด้
โอ้ย เล่า
เฮาบ่แห้ง
มื้อวาน
เอา FC เอาไปสลองเล่าก่อนเพราะว่าแอดจะลง
บ่ได้เด้
ข่อยปล่อยข่อยให้เพิ่นไป
คลิปมื้อนี้นะครับ เล่าวันศุกร์เด้อพี่น้อง FC
72แม่ถูกแล้ว
เป็นวันศุกร์บ่ล่ะ
เออ
บ่แหลมก็เสี่ยงไว้อยู่ดิ
ครับ
มื้อนั้นให้106ออกสามตัวไง
อ่ะครับ
ครับ
ครับปู
อ่ะครับก็ทั้งนี้ก็ขอการราชการปูนะครับผม
อ๋อ ครับผมขอกลับขอบคุณ
ครับ
เอาเจริญเจริญเจริญ
ปูอะไร
ครับผม
รวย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 
ครับอ่ะพี่น้อง FC
ครับปู
รวยๆพี่น้องเอามานี่
ครับผม
แคปหน้าจอไม่ได้พี่น้องเด้อ
นั่งก็มีแห้ง
คันที่เอาเจ้าปิดไปน่ะ
ยังปู
เอาพี่น้อง FC ครับผมสำหรับ
ยังปู
เดี๋ยวผมสรุปก่อน
มาแล้วครับผม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อบาดนี้พอเตรียมมีโอกาสขึ้นมาทำบุญนำวัดปู578เนาะครับเนาะมาพอปู่บึงกาฬนะครับ งวดที่ผ่านมาปูให้ก็ได้ยินปูเว้าแล้วเนาะครับเนาะ ครับนี่คืองวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 พี่น้อง เด่นบน 9 ตัวเดียว 109 แต่ว่าเขาก็ซับ 6 ประตูได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนล่างปูให้ 24 29นี่คือบักกล้วย 2 หน่วยนะครับ ปูมันก็ว่า 24 แต่ว่าพอเตรียมว่าเอา 29นำร่องๆไว้เนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหาง
มันเตะ
ครับขอให้เฮงๆรวยๆ เตะเขาโกเจ้าของน้ำแดงเลขพอเตรียมกับ 9229
ครับนั่นแม่น
เอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอให้พี่ทุกคนสุขๆมันๆนะครับเด้อวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
อัน